สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับเมื่อคืนโอ้โหทีเด็ดเรา เข้า2ตัวราชันชุดขาวและตามแท็กติกเลยโหเป็นตามระบบเลยโดเรโก้2ลูกนะ มาเยือนนะยิงได้2ประตูนะเข้ารอบสบายๆบวกเต็มๆไปเลยนะส่วนอีกคู่หนึ่งก็ พีมัสนะโหครึ่งแรกก็เสียวๆหน่อย 0-0 แต่สุดท้าย กลับมาชนะ2-1ครึ่งหลังก็จบกันไปทั้ง2คู่บวกกันทั้ง2คู่ยาวๆนะครับ สนใจเชียร์บอลก็เชียร์ไปกับเรานะครับยิ่งย้ายค่ายมาเชียร์บอลกับเราตอนนี้เราแจกสัปดาห์เป็นแสนนะหรือตกบินก็ 0.7% สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะครับคืนนี้เราก็ยังอยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาเยิร์นมิวนิกเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้สนุกนะ มาเยือนรังบาเยิร์นไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับผลงาน6เกมหลังคู่นี้เจอกันมานะฮะเป็นแมนซิตี้ชนะไป4บาเยิร์นชนะ2นะแมนซิตี้ดูดีกว่านะครับ วันนี้เราก็ยังมุมมองว่าถ้าอยู่ทีมเยือนน่าจะดีนะเน้นครองบอลนะครับเพราะบอลได้เปรียบอยู่ ผลงานของเสือใต้10เกมหลังล่าสุดมีแพ้3เสมอ1แล้วก็ชนะ6นะ10เกมหลังไม่ค่อยบวกอ่ะบวก3เกมเองเสียไปถึง7เกมนะ ฟอร์มมาดีแต่อัตราการบวกไม่ดีนะครับอันนี้ส่งผลเหมือนกันนะ วันนี้ต้องมาเจอแรงกดดันในบ้านตัวเองด้วยนะครับบาเยิร์นมิวนิก10เกมหลังสุดในบ้านมีชนะ5เสมอ4แพ้เกมเดียวต่อไฟบวกนะครับผลงานในบ้านดูดีอยู่แล้วก็บวกใช้ได้นะครับ บวกไป4เกมเสียไป6เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวกก็ยังถือว่าน้อยนะสำหรับผมมองนะฮะ ส่วนทีมเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้10เกมหลังเย่าเยือนชนะหมดเลย10เกม ชนะเลสเตอร์ชนะบาเยิร์นชนะเซาท์ลิเวอร์พูลเบอร์สลีย์ไลป์ซิกคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลบริสตอลและปอร์ตสมัตอ่ะโอ้โห 10เกมหลังชนะหมดเลยแล้วบวกไป8เกมใน10เกมเสีย2เกมอัตราการบวกถึง 80% นะ โอ้ฟอร์มแม่งดีจริงว่ะไม่มีสิทธิ์คว้าแชมเปี้ยนลีกมีสิทธิ์คว้าแชมเปี้ยนลีกก็พอนะมีสิทธิ์ไปคว้าพรีเมียร์ลีกด้วยอาร์เซนอลไม่สะดุดไป2เกมแล้วนะ แมนซิตี้ช่วงเล่นเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดที่7เกมไม่แพ้ใครนะครับเสมอ2ชนะไป5 4เกมหลังชนะหมดเลยเซาท์พาเลซบริสตอลปอร์ตสมัตนะครับรวมแล้ว10เกมหลังล่าสุดมีหลุดแพ้3เกมนะแต่เกมเยือนพอได้อยู่ครับชนะไป4แล้วก็แพ้6นะ เราเป็นโค้ชเรายังรู้เลยนะวันนี้แมนซิตี้ได้เปรียบนะเน้นครองบอลอยู่แล้วครับไม่ผีผามนะฮะถ้าไม่มีโอกาสเจาะคงไม่เจาะนะ ผมว่าบาเยิร์นนะเด็กต้อง pressing นะ pressing เพื่อบีบให้แมนซิตี้ออกบอลไวขึ้นครับ ก็ต้องบีบให้พื้นที่มันน้อยลงเท่ากับว่ากองหลัง4ตัวต้องขยับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะ มีโอกาสนะมีโอกาสเสร็จแมนซิตี้อีกนะเน้นคอมบอลแล้วก็แทงหมดตามช่องนะเดอะบอยแม่งแม่นมากนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่บาเยิร์นเล่นในบ้านนะได้เต็มนะเว้ยเสมอนะแม่ส่วนแมนซิตี้เล่นเกมเยือนราคาเสมอ 1.88 บอลแท็กติกมาแมนซิตี้ผมมองอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าอยู่รองบาเยิร์นมิวนิกในบ้านอ่ะปอนะได้ 1.75 ราคาเดียวกับใครป่ะ ราคาเดียวกับไอ เชลซีเมื่อคืนอ่ะ ที่เรอัลมาดริดมาเยือนอ่ะสเต็ปเดียวกันเลยบอลเข้าทางนะฮะผมว่าวันนี้นะกองหลังบาเยิร์นช้าด้วยนะครับเดลิกถึงจะทางบอลดีแข็งแกร่งนะแต่บางทีก็เข้าพวดเหมือนกันมีโอกาสโดนใบแดงคาบ้านแล้วก็แพ้แมนซิตี้นะนี่ผมเดาอย่างนี้นะวันนี้เลิกเชียร์แมนซิตี้ราคาเสมอได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่2จะไปที่บอลฟินแลนด์นะครับเป็นเฮลซิงกิเปิดบ้านพบวาซ่าราคาเปิดมาก็เจ้าบ้านเฮลซิงกิต่อลูกควบ ผลงานช่วงหลังเจอกันมา6เกมอ่ะวาซ่าไม่เคยชนะเลยเฮลซิงกิชนะ3มีเสมอ3นะครับแต่ชนะไม่ขาดสกอร์ต่ำไป5เกม6เกมหลังโอ้โหมี 3-1 สกอร์สูงเกมเดียวที่เหลือต่ำหมดนะคู่นี้น่าเล่นของสกอร์ต่ำนะครับ ผลงานเฮลซิงกิ 10 เกมหลังล่าสุดมีชนะไปถึง7เกมเสมอ1แพ้2ผลงานดีนะครับอัตราการบวกเหย้าเยือนก็ดีบวกไป5เสมอ1เสียไป4เกมตัวเลขสวยอยู่นะฮะเฮลซิงกิในบ้าน10เกมหลังล่าสุดมีชนะไปถึง7เกมเหมือนกันแพ้2เสมอ1โดยรวมดีแล้วก็บวกดีด้วยนะครับเสียไป3เกมเองบวกไป7เกมตัวเลขเฮลซิงกิดีนะ ราคาก็เลยแรงหน่อยนะสำหรับวันนี้เฮลซิงกิเจ้าบ้านนะครับ ผลงานของวาซ่า10เกมหลังล่าสุดก็เสมอเยอะนะเสมอไป5แล้วก็ชนะ3แพ้2เกมผลงานใช้ได้นะฮะแล้วก็อัตราการบวกบวก2เสมอ2เสีย2โดนหาร1นะก็ ทรงๆนะฮะ วาซ่าเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดเกมเยือนเล่นดีมากแพ้เกมเดียวไงเสมอไป4ชนะ4เกมครับแล้ว10เกมหลังล่าสุดนะ ราคาที่เปิดมาเสียแค่2เกมเองที่เหลือบวกไปเลยบวกไปทั้งหมด7เกมโหวาซ่าก็ฟอร์มดีนะผมว่าลูกควบแพ้แรงไปนิดนึงนะมีโอกาสชนะแหละแต่อาจจะไม่ขาดเหมือนกันหาราคาลูกหนึ่งดีกว่าเฮลซิงกิต่อลูกควบไป 2.02 นะให้เต็มน้ำล้นนะครับ แล้วก็อยู่วาซ่า 1.9 นะผมว่าต่อเจ้าบ้านเฮลซิงกิลูกหนึ่งก็พอนะ1ลูก 1.70 ราคานี้สวยเลยช่วยชนะได้ด้วยนะ มีโอกาสชนะถึง2ลูกด้วยนะเอาเป็นว่าคู่นี้ผมเลือกเชียร์เฮลซิงกิทีเด็ด2คู่นี้นะแมนซีและเฮลซิงกิน่าเชียร์น่าเล่นมากสนใจเข้ามาคลิกเข้ามาเล่นกันนะครับเราแจกสัปดาห์เป็นแสนไม่พลาดนะครบจบในที่เดียวเลยติดขัดอะไรก็สามารถสอบถามแอดมินเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ